โครงการวิจัย ในโครงการ 2 ของกศน.ภูซาง ภายใต้จื่อโครงการวิจัยการพัฒนาค้นหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เหมาะสม ผ่านกระบวนการทางวัฒนธรรมของชนเผ่าลัวะบ้านถิ่นไทย โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนของตำบลเชียงแรงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาในครั้งนี้ จริงๆแล้วโครงการวิจัยในครั้งนี้มันเป็นการขยายผล งานวิจัยในโครงการที่ 1แล้วก็เพื่อจะใช้ เป็นแนวทางในการ พัฒนาโครงการวิจัยในโครงการที่ 2 ของเราซึ่งแน่นอนว่า ด้วยบริบทที่แตกต่างกัน ของสภาพพื้นที่ระหว่างโครงการวิจัยโครงการ 1 กับโครงการ 2 มันแตกต่างกัน แล้วก็วิธีการรูปแบบอาจจะแตกต่างกันไปโดยโครงการ 2เนี่ยเราสามารถที่จะไปเข้าไปหา ชนเผ่าลัวะได้โดยจะต้องอาศัยเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมเป็นตัว หนุนเสริมในการที่จะทำให้กศน.ภูซางเข้าไปถึงตัวของชุมชนตรงนี้ได้ปัญหาของตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นชุมชนที่ถูก ตีเขาสร้างเกาะกำบังของตัวเก่าด้วยตีว่าเมื่อปี 2538 ศูนย์อพยพแห่งนี้ได้ปิดตัวลง เพราะนั่นคนเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นคนที่บ่มีสัญชาติ บ่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร์อะหยังสักอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขา ชนเผ่าลัวะตอนนี้ก็เลยถูกทอดทิ้ง ให้มีความ อยู่ในเฉพาะในชุมชนของเขา เพราะนั่นค่อนข้างจะปิดกั้นบ่ยอมรับ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาที่กศน.ภูซางเฮาได้พยายามที่จะเข้าไปหา ชุมชนหมู่ 6 ตำบลเชียงแรงตอนนี้แล้ว ก็บ่สามารถที่จะเข้าไปถึงตัวได้ แต่พอหลังจากที่เฮาเข้าไปร่วมเวทีเสวนา กับชนเผ่าลัวะตอนนี้แล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องประเพณีและวัฒนธรรม ก็เห็นว่า พอพูดถึงเรื่องประเพณีวัฒนธรรม เขาก็จะมีความ สนใจที่จะให้ความร่วมมือในเรื่องอื่นๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใจวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรม ในการที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนก็คิดว่าจะเป็นตัวที่จะทำให้กศน.เข้าไปถึงเปิ้นได้โดยบ่ยากนะเจ้าและตีแหมข้อหนึ่งก็คือว่าการทำงานภายใต้โครงการงานวิจัยครั้งนี้กศน.ได้อาศัย ความร่วมมือของชุมชนจากผู้นำจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเราบ่สามารถที่จะทำได้โดยลำพังได้ก็ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนได้เช่นเดียวกัน
จากการเข้าร่วมเวทีประชาคมของบ้านถิ่นไทยโดยการรวม ด้วยการนำของตั้ง อบต.เชียงแรงแล้วก็ พัฒนาท้องถิ่นของจังหวัดพะเยานะเจ้า ก็ได้เจิญตั้งครูกศน.เนี่ยเข้าในร่วมของการว่า เขาจะมีวิธีเนี่ยจะได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนบ้านถิ่นไทย ซึ่งพอได้เข้าร่วมเวทีในครั้งนี้แล้วเนี่ยทำให้เรารู้ถึงปัญหาความต้องการความเดือดร้อน แล้วก็คุณภาพชีวิตของชุมชนเผ่าลั่วบ้านถิ่นไทย ซึ่งถามว่าบ้านถิ่นไทยเนี่ยต้นกำเนิดของเปิ่นก็คือ อาจจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งของพื้นที่ของตำบลเชียงแรงซึ่งในการดำเนินชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนของเปิ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นในทำนองของที่ว่าเปิ่นด้อยคุณภาพ ทั้งวัฒนธรรมคุณภาพชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยทำให้กศน.อำเภอภูซางเล็งเห็นแล้วก็นำปัญหาที่เฮาเจอในเวทีเสวนาเนี่ยเข้ามาประชุม ในกลุ่มของบุคลากรของกศน.อำเภอภูซาง ซึ่ง จะเป็นการทำวิจัยต่อเนื่องจากของบ้านหวก ซึ่งเฮากศน.ภูซางเนี่ยได้จะทำวิจัยท้องถิ่นร่วมกับสกว.จังหวัดลำปางในเรื่องของการ จัดกระบวนการเรียนรู้หนังสือของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเฮาได้ดำเนินการผ่านมาแล้ว แล้วก็ตั้งผอ.กศน.เนี่ยก็มี นโยบายที่จะขยายผลในการจัดทำวิจัยท้องถิ่นเพื่อขยายผลไปยังตำบลอื่นๆได้รับหู้เฮียนหู้รวมกันซึ่งพอนำมาในจุดประชุมแล้วเนี่ยเจ้าตั้งทีมของกศน.ภูซางเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ของบ้านถิ่นไทยเพื่อจะไปเก็บข้อมูลในการจัดมาทำ เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยเจ้าเพื่อจะรับรู้ว่าตั้งบ้านถิ่นเนี่ยเปิ่นต้องการหรือว่าเปิ่นความต้องการความตีเปิ่นต้องการความเสมอภาค ในบ้านของเปิ่นเนี่ยเปิ่นจะต้องเนี่ยจะได้อีนะเจ้าซึ่งพอเฮาลงพื้นที่แล้วจุดแรกก็คือเฮานำของกระบวนการ รูปแบบจัดการเรียนการสอนหรือว่ารูปแบบในการทำวิจัยของบ้านหวกมาเป็นต้นแบบในการจัดทำวิจัยของชุมชนบ้านถิ่นพอเฮาเอากระบวนการตัวเนี้ยลงไปใจกับพื้นที่ปรากฏว่า กลุ่มเป้าหมายของเฮา คือบาหันด้วยแล้วก็บ่ไข่ให้ความร่วมมือต่อใดเฮาก็เลยกลับเอาปัญหาตัวนี้เนาะมาวิเคราะห์ในตีประชุมของเฮาว่า ทำไม เฮาใจรูปแบบเดียวกัน แต่ว่ากลุ่มเป้าหมายคนละกลุ่มและทำไมมันถึงบ่ประสบผลสำเร็จหรือว่าบ่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ จึงให้เฮาเนี่ย ได้โจทย์ใหม่ขึ้นมาว่าเฮาจะทำวิธีจะได้ตีจะเนี่ยฮือ บ้านถิ่นเนี่ย เปิ่นมีความต้องการแล้วก็สามารถดึงปัญหาของกลุ่มเป้าหมายให้ มารวมกับเฮาเพื่อจะพัฒนาชุมชนของเปิ่น ฮือมีวิถีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เฮาก็เลยลองเอาวิธีต่างๆวิธีต่างๆเนี่ยเข้ามาเริ่ม ก็โดยการที่ว่าเฮาลองจุดประเด็นขึ้นก่อนว่าในอู้ถึงเรื่องของความเป็นอยู่วิถีชีวิตประเพณีของเปิ่น ซึ่งพอเฮาเอาประเด็นตัวนี้ขึ้นมา ปรากฏว่ากลุ่มเป้าหมายของเฮาคือความร่วมมือเปิ่นพยายามจะสืบทอดสื่อสารหรือพยายามจะนำเสนอเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเปิ่นขนบธรรมเนียมประเพณีของเปิ่น ซึ่งทำให้เฮาฮู้ได้เลยว่า จุดเดิมๆรูปแบบเดิมๆที่ใจกับของบ้านหวกเฮาจะใจกับ กลุ่มเป้าหมายใหม่ของเฮาบ่ได้แต่ว่าเฮาบ่ได้ละทิ้งรูปแบบหรือว่าแนวทาง จากของบ้านหวกมาเฮาก็สามารถนำมาสอดแทรกแล้วก็ผสมผสานกับวิถีชีวิตวิถีรูปแบบใหม่ๆที่เฮาคิดค้นขึ้นมาได้อันนี้ละเจ้าก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ว่า ในการทำวิจัยเนี่ยบ่จีว่าละรูปแบบเก่าๆมาคิดค้นแบบใหม่ๆขึ้นมามันก็บ่ใจเจ้าก็คือเฮาจะต้องเอารูปแบบเก่ามาผสมผสานกับรูปแบบใหม่เพื่อให้การทำวิจัยหรือว่าการ จัดการกระบวนการในการทำงานในรูปของวิจัยท้องถิ่นเนี่ยให้ประสบความสำเร็จขึ้นสำหรับบ้านถิ่นไทยพื้นฐานของเปิ่นโดยรวมแล้ว เปิ่นในจิตใจลึกๆของเปิ่นมีความ อาจจะมีความคาดหวังกับงานวิจัยของเฮา อาจจะเยอะเพราะว่าเปิ่นอยากอันนี้คือความต้องการของเปิ่นโดยตรง เหมือนอย่างบ้านหวกนี่คือตังครูกศน.เป็นคนที่ว่ายิบยืนให้เปิ่นโดยที่เปิ่นบ่ได้ อาจจะมีส่วนร่วมนิดๆหน่อยๆในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอน แต่ของชุมชนบ้านถิ่นไทยเนี่ย เจ้าบ้านกลุ่มเป้าหมายเปิ่นมีส่วนร่วมเกือบ 80% ในการคิดค้นกระบวนการ คิดค้นรูปแบบตีเปิ่นแล้วก็ทีมวิจัยสามารถทำงานร่วมกันได้ โดยที่เฮาบ่ได้ยัดเยียดความ การจัดกระบวนการเรียนการสอนบังคับให้เปิ่นต้องเนี่ยจีอี้เฮาบ่ได้บังคับ แต่เป็นไปด้วยความที่ว่าตั้งทีมวิจัยและกลุ่มเป้าหมายทำงานไปด้วยกันทั้งท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็กลุ่มชุมชนบ้านเผ่าถิ่นลั่วเอง ซึ่งเวลาทำงานจีเอียมันจะมีความสุขทั้งทีมวิจัยตัวทั้งกลุ่มเป้าหมายตัวเปิ้นจะมีการแลกเปลี่ยน มีการตอบโต้ ทีมวิจัยมีการนำเสนอรูปแบบ ซึ่งจุดนี้และเจ้าก็ถือว่ากศน.ภูซางทำงานเกือบจะ 80% ในการทำวิจัยท้องถิ่นที่ บ่ได้ความต้องการบ่ได้เกิดจากครูกศน.เอง แต่เกิดจากท้องที่จริง ๆ เจ้า